ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับการที่มีโอกาสได้มาเรียนครั้งนี้ มีความคาดหวังก็คือ 2 วัน จริงๆแล้ว 2 วันเราอาจจะไม่ได้รู้อะไรทั้งหมด แต่อย่างน้อยก็คิดว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง แล้วก็น่าจะทำอย่างน้อยคือโพสต์ทำคลิปของ YouTube เป็น โพสต์ลง YouTube เป็น แล้วก็ ถ้าเกิดมีสินค้า เช่นเราทำอาหารเราเรียนอาหารมาก่อน แล้วก็สินค้าเราน่าจะนำมาโพสต์ขายได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการสอนเรื่องการถ่ายรูปด้วย เราอาจจะมีความเข้าใจมากขึ้น มีเทคนิคต่างๆ ที่จะนำไป ถ่ายภาพอาหารที่เราทำที่เราเรียนมา 5 วันวันก่อน แล้วก็นำไปโพสต์ใน YouTube การที่เราบอกว่าอาจารย์ก็จะให้รายละเอียดว่า จะทำเงินได้ยังไงในการที่จะโพสต์ลง YouTube แล้วก็ทำเงินยังไงได้บ้าง ก็เป็นความคาดหวังอย่างหนึ่ง เผื่อว่าจะได้ สักครั้งหนึ่ง 3,000 จากยอด 300,000 อย่างเงี้ยค่ะ คาดหวังไว้ว่าอย่างนี้ค่ะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวคลิป ต่อเลยก็ได้ไป2ช่วง